อ่ะต่อไปคนมีนครับบัดนี้ คนมีนเขาบอกว่าสำหรับคนโสดเปิดใจรับคนเข้ามาในชีวิตเลยครับคุณจะมีคนเดินเข้ามาในชีวิตคู่ที่ดีคุณอาจจะเจอคู่จริงก็ได้ในช่วงนี้นะครับคุณดูดีๆเด้อสำหรับคนมีนสำหรับคนมีนที่โสดนะครับคุณอาจจะเจอคู่จริงคู่แท้ของคุณก็ได้นะครับนะครับผมเปิดใจหลายๆครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดวงความรักของคนโสดพุ่งครับผมสำหรับคนมีคู่ก็ไม่ได้น้อยหน้าคนโสดครับสำหรับคนมีคู่คุณก็จะสมหวังดังตั้งใจคิดคุณคิดจะได้สิ่งอะไรกับแฟนของคุณคุณจะได้คุณคิดอีหยังไว้กับแฟนของคุณคุณจะได้ครับผมและค่ะคุณจะมีความสุขความดีความเฮิมบ่มาปนครับสำหรับคนมีนถือว่าปังทั้งคนโสดและบ่โสดครับสาธุสาธุสาธุปังปังนะครับคนมีนต่อไปนะครับคนเมษครับบัดนี้คนเมษนะครับคนโสดนะครับช่วงนี้เดี๋ยวก็มีคนแวะเข้ามาแล้วก็มีคนแวะออกไปฉะนั้นดวงความรักของคุณอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนเมษครับมีความรวงความรักอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีทั้งคนเข้ามาแล้วก็คนออกไปเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนทายกันไปเรื่อยๆนะครับผมฉะนั้นบ่ขาดดอกครับบ่ขาดคนคนเมษไม่ขาดนะครับคนโสดก็ไม่ขาดความรักครับผมความรักมาเรื่อยๆนะครับส่วนคนมีคู่ต้องประคับประคองและฐานดูแล ประคับประคองดูแลซึ่งกันและกันไปครับถามว่ามันจะชัดเจนแจ่มแจ้งบ่บ่ครับบ่ได้ชัดเจนแจ่มแจ้งเพราะปานใดดอกนะครับมีเรื่องวุ่นของหมองใจกันมีเรื่องวุ่นวายในชีวิตให้แก้ให้ไขอยู่ตลอดเวลาครับ ทุกๆเรื่องนะครับเอาคุยกันหลายๆเป็นกำลังใจให้คนเมษที่มีคู่ก็แล้วกันนะครับผมต่อไปครับคนพฤษภครับคนพฤษภที่โสดนะครับโสดต่อไปอีกสักก่อนหาผู้ใดเข้ามาในชีวิตก็บ่ได้ดอกเพราะว่าหยังมันบ่เป็นตาหาไผเข้ามาในชีวิตบ่เป็นตาบ่เป็นตาเอาเข้ามาแทนที่ว่าสิเอามาสร้างความสุขแต่กลับสร้างความทุกข์ให้เฮานะครับคนพฤษภคนที่โสดอยู่คนเดียวดีที่สุดครับผมส่วนคนมีคู่นะครับจะมีความสุขดีจะสมหวังดังตั้งใจคิดจะบ่ค่อยมีปากมีเสียงกันจะอยู่น้ำกันบ่เหมาะแม่แม่นะครับผมคนพฤษภจะเหมาะเหมาะแม่แม่อยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามประสาคนมีคู่นั่นแหละนะครับผมตามนี้ครับ